ค่ะขอบคุณค่ะทหารพี่ทหารรอสามพันสามนะคะที่มาช่วยอุดหนุนทางร้านค่ะเนื่องจากสถานการณ์โควิด ซึ่งทำให้ขายของยากก็ช่วยอุดหนุนขอบคุณมากนะคะ
ดึงขึ้นรถเลย ที่โรงเรียนบ้านทุ่ง
แล้วก็กลับที่ห้องนะครับแล้วก็เดินที่ห้องไปเลย เอาละเก็บภาพอย่างนี้แหละท่าน ได้บรรยากาศด้วย สวัสดีครับผมจ่าเอกประพันธ์เพิ่มพูนนะครับปลัดอบตบ้านพึ่งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางค่ายพระยอดบางขวางนะครับกรมรอสามพันสามนะครับทหารบกนครพนม ได้มามอบนะครับอาหารนะครับให้กับผู้ที่กักกันตัว นะครับผู้ที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ ใช้สถานที่ของโรงเรียนบ้านพึ่งนะครับเป็นเป็นที่กักกันตัวนะครับ ตอนนี้ที่โรงเรียนบ้านพึ่งเนี่ยมีผู้ที่กักกันตัวทั้งหมดแปดคนนะครับแต่ว่าทางอบตบ้านพึ่งเนี่ยเรามีศูนย์นะครับอาคารที่ใช้เป็นที่
อันนี้ที่อยู่ค่ะครอบครัว
กักกันตัวผู้ที่เดินทางมาจาก จังหวัดกลุ่มเสี่ยงนะครับทั้งกรุงเทพปริมณฑลและภาคอื่นๆนะครับตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบเก้าคน นะครับประชาชนที่อยู่ในระหว่างกักกันตัวเนี่ยนะครับ นะครับที่ทาง นะครับกรมทหารราบที่สามนะครับรอสามพันสามนะครับ มามอบอาหารให้กับ ทางผู้กักกันตัวนะครับชาวบ้านพึ่งก็ขอบคุณแทนชาวบ้านพึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับเยี่ยมมาก